คือไทยออยล์นะครับเมื่อวานมี Analyst Meeting นะครับ โทนออกมาเป็นบวกนะครับ เรายังคง Maintain Outperform นะครับ Target Price สามสิบหกจุดห้า นะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องใหญ่ของของตัวไทยออยล์ก็คือโครงการ CFP นะครับที่ มูลค่าโครงการเนี่ย ปาไป สองแสน กว่าล้านนะครับใหญ่กว่า Market Cap เนี่ยนะครับ ตัว Construction เนี่ยก็ได้ Resume แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยน Project Management Approach นะครับจากเดิมที่เป็นในลักษณะ Lump Sum Turnkey Lump Lump Sum Turnkey คืออะไรคือคือเหมือนกับไปจ้างผู้รับเหมาแล้วก็ Fixed Price Guarantee Date of Completion นะครับแล้วก็เอ่อ Risk ต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ที่ผู้รับเหมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากผู้รับเหมาเนี่ยไม่สามารถหลักไม่สามารถดำเนินการได้เขาก็เปลี่ยน approach นะครับ โดยการที่ terminate ผู้รับเหมารายนั้นไปแล้วก็ ตัดสินใจจ้างในส่วนของ contractor ตรงนะครับกับไทยออยล์เองนะครับแล้วก็แล้วก็จ้างที่ปรึกษาทางด้าน Engineering ทางด้านวิศวกรรมก็คือบริษัท Foster Wheeler Thailand เนี่ยมาช่วยดูแลโครงการการก่อสร้างนะครับเหมือนเป็น Foreman ในในในแง่ของการคุมงานนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเพราะว่าผู้รับเหมาเก่าเนี่ยมีปัญหาทางสภาพคล่องนะครับไม่สามารถจ่ายเงินให้ Subcontractor ได้ตอนนี้ไทยออยล์ก็เลย ทำเองเลยนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยได้มีการ award งานไปแล้วที่ที่มัน มี progress น้อยนะครับให้กับทาง Stecon และศรีชานะครับ ตรงนี้ award ไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการ mobilize คนเข้าไซต์ละประมาณ สามพัน คนเพื่อก่อสร้างต่อ นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็คือกำลังอยู่ในช่วงของการจัดหาผู้รับเหมารายอื่นเข้าเพิ่มเติมในส่วนงานที่เหลือนะครับแล้วก็คาดว่า ถ้าดูจากงบที่ Stecon และศรีชารายงานเนี่ย เพิ่งอยู่ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ cost ที่ขออนุมัติผู้ถือหุ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะ on budget นะครับแล้วก็ timeline เนี่ยที่ที่ระบุไว้ใน ศรีชา สัญญาของศรีชาและ Stecon เนี่ยก็อยู่ประมาณสักยี่สิบเดือน สิบเก้าถึงยี่สิบ เดือนก็ยังไม่เกินไทม์ไลน์ที่ขอผู้ถือหุ้นไปว่าจะแล้วเสร็จประมาณไตรมาสสามปีสองแปดนะครับ ถ้าดูสภาพแบบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะเสร็จเร็วกว่ากว่าที่ที่ขออนุมัติผู้ถือหุ้นไปประมาณสัก หกถึงเก้า เดือนนะครับ Next step นะครับนอกเหนือจากการหา ผู้รับเหมารายอื่นเนี่ยก็จะมีการ พิจารณาออก Perpetual Bond นะครับ เพื่อจะเอามาจ่าย Finance ตัวโครงการนะครับ นอกเหนือจากไอ้ Project CFP แล้วเนี่ยเขาก็มีการที่จะ เตรียมตัวที่จะลดหนี้ลงนะครับ อย่างไตรมาสสองเนี่ยเราได้เห็นการ จ่ายคืนเงินกู้ หุ้นกู้นะครับก่อนกำหนดแล้วก็มีการจ่ายคืนเงินกู้สถาบันการเงินก่อนกำหนดนะครับมูลค่าหมื่นกว่าล้านนะครับโดยการใช้ Source ของ Financing เนี่ยก็คือไปเบิก Term Crude นะครับจากปตท.มาในในลักษณะที่ยาวขึ้นจากเดิมที่อยู่ ประมาณสักหกสิบวันก็ขยายเป็นเก้าสิบวันแล้วก็ปตท.เนี่ยให้ credit line เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับก็คาดว่าน่าจะทำให้สามารถลดหนี้ได้ค่อนข้างมีนัยสำคัญ นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงระหว่างการทำ Asset Monetization นะครับ เพื่อจะเอา Proceed เนี่ยมาลดหนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะ พอลดหนี้ลงเนี่ยก็คือการ deleverage ลงเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ Credit Agency นะครับที่จะเข้ามารีวิวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ว่า จะจะได้ไม่ถูก downgrade เพิ่มเติมนะครับ ผู้บริหารคาดว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของ Asset Monetization เนี่ยในช่วงของไตรมาสสี่นี้นะครับแล้วก็ Execution จริงเนี่ยอาจจะอยู่ที่ไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับ โดยในส่วนของ Industry Outlook นะครับธุรกิจ Refinery เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ในแง่ของดีดีในส่วนของ Middle Distillate Product นะครับ ก็คือไอ้ตัว Middle Distillate Product เนี่ยมันเติบตัว Spread เนี่ยมันดีขึ้นประมาณ สองถึงสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะครับในขณะที่ Gasoline เนี่ยมันปรับตัวลดลงประมาณสักสองเหรียญต่อบาร์เรลเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงกลั่นอย่างไทยออยล์ที่มีเน้นดีเซลเนี่ยนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Production Yield เนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากค่าการกลั่นที่สูงขึ้นนะครับในระยะในระยะกลางเนี่ยก็จะมีในเรื่องของยุโรปนะครับที่มีประกาศการประกาศจ่ายปิดโรงกลั่นเพิ่มเติมอีกหนึ่งโรงนะครับแล้วในระยะยาวเนี่ยก็มีในเรื่องของ เมืองจีนนะครับที่มีการออก policy เกี่ยวกับเรื่องของ anti involution นะครับหรือว่าการกำจัด โรงงานที่ไม่ efficient ออกไปจากระบบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการปิดโรงกลั่นแบบพวก Teapot Refinery ในจีนนะครับซึ่งคิดเป็นประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตโรงกลั่นในจีนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นภาพระยะยาวไปเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าค่าการกลั่นเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยน่าจะยังคงดีอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนี้นะครับ เนื่องจากตัวสต็อกน้ำมันดีเซลทั่วโลกอยู่ในระดับต่ำนะครับ Key Risk ก็จะมีในเรื่องของ Crude Premium นะครับที่อาจจะขึ้นมา offset การฟื้นตัวของ จี ไอ เอ็ม ได้บ้างนะครับจากการที่พออินเดียโดนเก็บภาษีเพิ่มขึ้นจาก ยู เอส เนี่ยก็ได้มีการหนีไป import น้ำมันจากทาง Middle East ทำให้ Crude Premium ของน้ำมัน Middle East เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ด้วยภาพรวมตรงนี้เนี่ยเราก็เลยยัง maintain outperform นะครับราคาหุ้นเนี่ยยังเทรดอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ เท่านะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ discount จาก peer ที่อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่แปด เท่านะครับแล้วก็ earning performance เนี่ยน่าจะ outperform โรงกลั่นอื่นเพราะว่าเน้นทางด้าน Medium Distillate แล้วก็ valuation ถูกกว่า CFP Project มี progress ก็เลยยัง maintain outperform ครับ